มาเก็บลูกพรุนป่า แต่ที่จริงเขามีภาษาเยอรมันเรียก Mirabelle Mirabelle ภาษาเยอรมันเรียกลูก Mirabelle มาเก็บเอาไปดองค่ะ ตอนที่ยังไม่สุกมันจะเปรี้ยวมาก เปรี้ยวเหมือนมะยมเลยค่ะ ดูใน ตะกร้า สีเขียว พอสุกแล้วมันจะมีสองสีนะ ถ้าสุกจะเป็นสีเหลืองหรือไม่ก็จะเป็นสีออกสีม่วงๆ เดี๋ยวถ้าเวลาสุกจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ
โอ้โหข้างบนนู่
อันนี้จะเก็บไป
นเต็มเลยอะ
ดองก่อนค่ะ เหมือนมะยมดองเลยค่ะ ไม่ก็เอาไปจิ้มพริกกับเกลือ แล้วไม่ก็ทำน้ำปลาหวาน
ข้างบนนู่นเป็นช่อไอเป็นกลุ่มเป็นพวงเลยอะ
เดี๋ยวให้ดู
เห็นไหมเนอะ แต่ไม่ชี้
นี่ค่ะ
พิซซ่าอยู่ไหน
เขียวไหมคะสวยดี
มันไม่กลัวเหรออยู่คนเดียว
เห็นไหมคะเนี่ย เขียวๆนี่คือลูก Mirabelle เลย
Du kannst ja mal
หรือที่คนไทย ในเยอรมันเขาเรียกลูกมะยมป่ากันค่ะ ลูกมะยมฝรั่ง มะยมฝรั่งเนี่ยนะคะ เพราะ นี่นะคะ ยังไม่สุกนะคะ มันจะสีเขียวๆ เปรี้ยวมากค่ะ คนไทยชอบเก็บไปเอาไปดองค่ะ เหมือนมะยมดองเลยค่ะ ไม่ก็เอาไปกินสดจิ้มพริกกับเกลือ หรือไม่ก็ทำน้ำปลาหวาน หรือไม่ก็ไปตำเป็นเหมือนตำมะยมนะคะ ตำมะยมฝรั่งใส่น้ำปลาร้าอร่อยมากค่ะ วิซ่ามาช่วยเก็บไหม
Schütteln.
นี่ค่ะ
Diese ganz da oben muss
เราจะปลูกไว้
runterfallen.
ทั่วๆไปเนี่ยค่ะ คือเรามาเก็บได้
Da soll ich einmal schälen.
อันนี้ทำไมลูกใหญ่ล่ะ นี่ของมิซ่า
Schälen.
ไปดูต้นนู้นกันไหม
Und anfassen.
นี่นะคะ
Schälen.
เก็บเพลินเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปดองกันค่ะ
Und dann immer so Liebe.
ดกมากนะ มายายจ่ายให้
เก็บฟลึก นี่เช็ค
จ้ะ
Ja, das heißt geschält.
นี่ค่ะ เปรี้ยวมากค่ะ ถ้ายังไม่สุกดิเปรี้ยวมาก เหมือนมะยมบ้านเรานี่แหละค่ะ เอาไปดองแล้วอร่อย
ป้าเก่ง
เดี๋ยว
Warte.
ไปดูต้นนู้นที่ยายจ๋าเห็นเมื่อกี้ต้นมันดกมากๆมันมีเยอะมากๆนี่ค่ะ
เห็นไหม เห็นไหมคะ
Ah.
เห็นไหมคะเปรี้ยวมากค่ะ เปรี้ยวเข็ดฟันเลยค่ะ
Schüttel. Das soll.
เปรี้ยวมากๆโอ้ยเปรี้ยว ถ้าได้พริกกับเกลือนี้อร่อยเลย ไปเดี๋ยวลองพิซซ่าตามโอมามา ต้นนี้ลูกใหญ่ค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ นี่นะคะ เนื่องตรงนู้นยิ่งเยอะมากเลย
ลิซ่าไปเอาหมวกมายายจ๋าจะได้โยนใส่ให้ลูกปะเอาหมวกมาค่ะ
โอ้ ตรงนี้เยอะมากค่ะ
เอาหมวกมาลูก
Du bist nachher hoch.
เนี่ยลิซ่าถือหมวกไปเร็วๆไปแล้วเข้ามา เข้ามานก
Aber was passiert, wenn man ummacht? Dann könnte ich ja vielleicht irgendwann ich hab den Boden
ไอ้วิซ่าขอดูหน่อยสิ
Und dann ich tot.
วิซ่าเอาหมวกใส่เลยอ่ะถือไว้
แฟนตาซีเนาะวีซ่าเนาะ
Das ist nicht meine Fantasie, das ist gefährlich.
นี่ช่วยเก็บ เก่งระวังด้วยนะให้มามีดูสิ เดี๋ยวมันไม่ทายตรงนี้
Das auch eine da.
วิซ่าคอยจับไว้ให้โอมา
Aber da ist eine. Und
ใช้หมวกเก็บเลยค่ะ
ไปใส่ตะกร้าไปจะได้ไม่schwer
Aber da.
เก็บกันสนุกเลยค่ะ นี่ต้นเดียวก็พอแล้วนะคะเนี่ย
Auch eine da.
ต้นใหญ่มากสูง มันเป็นผลไม้ป่าค่ะทางเทศบาลของเมืองนี้ปลูกไว้ให้นกกินเพราะมันมีเยอะมากค่ะหลายต้น
Ich habe auch eins gefunden.
นี่นะ เด็ดกิ่งมาเลยค่ะ อาวิซ่าเอาไปใส่ นี่นะคะ ดูใกล้ๆตอนยังไม่แก่นี่ยังลูกเขียวๆเปรี้ยวมากค่ะเดี๋ยว วิซ่าเอาแต่ไอ้นี่จะไม่เอาใบ
พอแล้วมั้งนี้
<laughs> ไหนดู
เยอะจัง
ไหนดูฟู
<laughs>
วิซ่าเอามาเป็นต้มหูเลย
Ich habe auch wo gemacht. Hier.
อ่ะเก็บไปไหนดูสิวิซ่า เอามาดูใกล้ๆกัน
Schädel, Schädel.
เก็บใส่ไป
Nein.
เป็นลูกแล้วมั้งดูที่ในถุงเยอะยัง
Nein.
พอแล้วล่ะ
Und nein.
เดี๋ยวอันนี้เราเก็บไปเยอะเพราะจะเอาไปดองค่ะ
Aua!
ดองเก็บไว้เพราะนี่เดี๋ยวเดือนหน้ามันก็สุกหมดแล้วค่ะ สุกแล้วมันก็จะหวานหวานมากเหมือนลูก
สิ้นเดือนนี้ก็เก็บไม่ได้ละ
plum ลูก
สิ้นเดือนนี้ก็จะสุก
มันลูก plum ลูกพรุนนะคะจะหวานแล้วก็มีสองสีค่ะสีเหลืองกับสีม่วง หวานมากค่ะเดี๋ยวอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้จะมาถ่ายให้ดูตอนเดี๋ยวเราจะมาเก็บตอนสุกๆให้ดูอีกค่ะหวานมากเลยค่ะ
Das ist Entschuldigung.
ดีค่ะ
ตอนนี้วิซ่ามาเก็บ Mirabelle ลูกพรุนนะคะ มาช่วยยายจ๋าเก็บค่ะ นี่นะคะ
อยากใช่วะ
น้องชายอยู่โน่น อันนี้แม่นี่ เห็นไหม
โหอันนี้มันเยอะอยากจะพอจ้ะดูสินี่ดู
เก็บเพลินเลย
อันนี้ไหมเห็นไหม
เดี๋ยว
อันนี้
ลูกใหญ่ใช่ไหมยายจ๋า <laughs> ช่วยกันแป๊บเดียวค่ะ ต้นเดียวก็เต็มแล้วค่ะ
หมดลมลมหก
พอสำหรับเอาไปดอง ดองไม่กินค่ะ
เฮ้นี่กูทำอะไร
หมวก
แล้วก็ไว้แบ่งให้เพื่อนๆด้วยค่ะ ก็มากันทั้งบ้านเลยค่ะ
นี่ดูนู้นเห็นเปล่าไม่มีใบเลยจริงหนู มีแต่ลูก
ดกมากตรงนู้น
เต็มเลย
แม่นี่เรียกให้ดู กิ่งนู้นกิ่งนู้น ดกมากเลยค่ะ ต้นนี้ต้นเดียวก็เต็มตะกร้าแล้วค่ะ เก็บเพลินเนี่ย
เต็งมานี่ใส่ถุงนี้
ลิซ่าช่วยเก็บ เดี๋ยวจะ
ใส่ถุง
กล้องอยู่นะ
มันหล่นลงมาที่ผักไม่น่าจะ
เห็นไหม <laughs> ช่วยกันเก็บ แป๊บเดียวค่ะ ต้นเดียวก็เต็มแล้ว พอ ทำดอง มันดองมะยมตะกร้าแล้วค่ะ
เต็มค่ะ
จะกลับบ้านกันละ โอเคป้า
ตะกร้าหนึ่งกับในถุงด้วย
ป้า ในถุงนั่นอีกถุงหนึ่ง ไป กลับบ้านกันแล้วค่ะ ได้เต็มตะกร้าละ ได้ออกมาเดินเล่นแล้วก็ได้มาเก็บ ของป่าอีกแล้ววันนี้ นี่นะคะ ลูกพรุนป่าที่เก็บมาเมื่อวานนี้ เอามา แช่น้ำปูนใสไว้1คืนค่ะ แล้ววันนี้เราจะเอามาดองค่ะ แช่น้ำปูนใสเพื่อจะได้กรอบ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปล้าง น้ำออกนะคะ เอาไปล้างน้ำสะอาด แล้วเดี๋ยวจะเอามาดองค่ะ
แล้วก็มีที่สำหรับใส่ถุงน้ำ
นี่นะคะ ลูกพรุนป่าหรือไม่ก็ลูกพลัมป่า คนไทยเรียกกันหลายอย่างค่ะ แต่บ้านนี้เรียกลูกมะยมป่าหรือไม่ก็ลูกพุทราป่านะคะ มะยมฝรั่ง ไม่ก็พุทราฝรั่งนะคะ เพราะมันออกจะเปรี้ยวๆ เอามาดองอร่อยมากค่ะ นั่นนะคะ อันนี้ก็ดองเสร็จแล้วนะคะ แต่เอาไปไว้เอาทำไว้แบบแช่แข็งค่ะ ดองเสร็จแล้วก็ใส่ตู้แช่แข็งเก็บไว้กินได้นานหน่อยค่ะ นี่นะคะ นี่เอาออกมาละลายให้ดูนะคะ ยังมีสะเก็ดน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ อันนี้แม่นี้ทำใส่ตู้แช่แข็งไว้แล้วค่ะ มันก็เลยยังดูเป็นสีแบบนี้ แล้วก็มีแบบสดนะคะ สดนี้ไปเก็บมาอีกทีค่ะ มันเริ่มสุกแล้วค่ะ เพิ่งจะมาไปเก็บมาเมื่อวานนี้ค่ะ เป็นจากสีเขียวเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ยังไม่สุกนะคะ กินแล้วยังเปรี้ยวอยู่เลยค่ะ แต่เปรี้ยวไม่มากเหมือนตอนที่เป็นสีเขียวแก่ๆแล้วเก็บมาดองค่ะ นี่ค่ะ มี3อย่างเลยนะคะ นี่ฝีมือแม่นี้ค่ะ ทำกะปิเหาะหรือกะปิหวานค่ะ มีหอมซอยอยู่ในนั้น แล้วก็พริกค่ะ แล้วก็อันนี้ใส่พริกป่นด้วยค่ะ นี่นะคะ กะปิหวานหรือกะปิเหาะที่ทำกันนะคะ ก็มีแค่กะปิ น้ำตาลกะปิ พริก น้ำปลา หอม นี่จะใส่ทั้งพริกป่นแล้วก็พริกสดเลยค่ะ เดี๋ยวกินคู่กับ ลูกพรุนป่าดองนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ลูกพรุนป่าดองนะคะ กินกับ กะปิเหาะนี่ กินกับกะปิเหาะนี่เข้ากันมากเลยค่ะ ใครจะทำเป็นใส่น้ำปลาร้าก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็ทำพริกกับเกลือก็ได้นะคะ แต่นี่ชอบ เป็นกะปิเหาะกะปิหวานนี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ นะคะ นี่นะคะ นี่ที่แบบแช่แข็งเราออกมาละลายแล้วนะคะ ยังมีเกล็ดน้ำแข็งติดอยู่เลยนะคะเนี่ย เห็นไหมเอ่ย อร่อยมากค่ะ ไม่เปรี้ยวมากเหมือนตอนที่เก็บมาสดๆแล้วค่ะ เป็นเหมือน ถ้ากินแล้วก็รสชาติเหมือนมะยมดองเลยค่ะ อร่อยค่ะ แบบที่ดอง แล้วยังไม่ได้เอาไปแช่แข็งนะคะ กินแล้วจะยังมีเนื้อของความกรอบๆอยู่นะคะ แต่ถ้า เอาไปแช่แข็งแล้วออกมากินมันจะเนื้อมันจะเละๆหน่อยค่ะ แต่ก็ยังอร่อยอยู่นะคะ แล้วก็มีแบบสด สดอันนี้ไม่เปรี้ยวมากนะคะ ยังไม่สุกนะคะเนี่ย ถ้าสุกแล้วมันจะออกหวานหวานมากค่ะ แต่อันนี้ยังออกอมเปรี้ยวอมหวานอยู่ค่ะ กินกับ กะปิหวานกะปิเหาะนี่อร่อยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ แต่นี้ชอบแบบนี้ค่ะ เอามาดอง อร่อยมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เข้ากันมาก กินเพลินเลยค่ะ เนื้อมันยัง แบบดองนี่เนื้อมันยังกรอบอยู่นะคะ ข้างในมันจะเป็นเม็ดแข็งๆอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวจะขอหยิบนะคะ อุ๊บ เอาแบบแช่แข็งด้วย นี่นะ อร่อยมากเลยค่ะ แบบสดก็อร่อยนะคะ แบบแช่แข็งก็อร่อยค่ะ <coughs> เก็บได้นานด้วยค่ะ คือว่าถ้าดองเสร็จก็ เก็บใส่ตู้แช่แข็งไว้กินหน้าหนาวได้ค่ะ แล้วก็มีแบบ ดองเสร็จแล้วก็มากินเลย อร่อยมากเลยค่ะทั้ง3อย่าง นะคะ คลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นิและครอบครัวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ